เดี๋ยว skill พระอาทิตย์ของยอนไปโดนขี้ป่าแล้วขี้ป่าหันมาตีผมตายกูยังชอบยอนวิ่งไปนู่นแล้วอะล่อนิกล่อนิกล่อนิกล่อล่อครับเขาหายอนแล้วไม่เอาไม่มียอนไม่เอาไม่ไฟไม่ไฟไม่ไฟเลิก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 พอ GM ครับ patch หน้าขอเอาแบบ Superman ไถเพื่อนได้ไหม ยอนมึงขอโทษกูเดี๋ยวนี้ stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผมอยากเห็นใจร้าวเล่นกับเดอะเป็ดโอ้ยยากครับผมไอเป็ดมันสนใจแต่โรมมิ่งข้างไข่มันอะทุกคน มันลืมผมไปแล้วทุกคน
มันลืมผมไปแล้วทุกคน
พี่เป็ดเขางอนที่พี่ไปจิ้งกับเคเคโอ้เคเคมันลีลาดีกว่าปะลีลาดีกว่าเราต้องอยู่คนลีลาดีกว่าดิจริงไหม เราจะรีบข้ามไปไหนนิกเราค่อยๆเล่นสิดันออกไปก่อน
อ๋อ
เกม RoV มันไม่ใช่เกม มันเกมมิตรภาพ
เมื่อกี้มาแกงกล้าเขาตกใจอยู่อะผมว่า
<laughs> ลอยไปนู่นเลย
เล่นตีมี่ง่ายสุดนะตรงนี้
นี่ไงอันนี้ถ่ายโอเคไหมอันนี้โอเคไหม หรือเปล่าวะ
อุ้ยมันรอดเลย 2 วีเล่นได้
เฮ้ย
จบละจบละ
ต่างคนต่างดันออก
ขยันกันไถ่จังวะ
กูอยากชอบคนดึงผลักคนดึงงัดคนดึงดัน โคตรพัง
<laughs>
แต่นตะแดนตะแดนแต่นตะแดนตะแดนแต่นตะแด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 นเอาบอเอาบอ เอาบอเอาบอ นี่งัดเลยนิกงัดเลยนิก
เอา
งัดใครเนี่ย ถามจริง ฮึบปาบ
เกิดใหม่มันเกิดใหม่
สวย เดี๋ยว
อะไร <laughs> ทำไมอยู่ดีก็ล้ม
ตีตีตาย
skill พระอาทิตย์ของยอนไปโดนขี้ป่าแล้วขี้ป่าหันมาตีผมตายกูยังชอบยอนมึงขอโทษกูเดี๋ยวนี้ เชี่ยอะไรเนี่ย
<laughs>
ถามจริง
สมเลย
มันยังมีหน้ามาซ้ำเติมอีกไม่ไปช่วยนะทุกคนแม่งเสียใจว่ะเดี๋ยวผมจะดันทุกตัวไปหายอนให้หมดเลยโดนแน่ ยอนอยู่ไหนยอนอยู่ไหนยอนอยู่ไหนยอนยอนยอน
ผลักทีมนู้นไปหายอนดิ
ยอนวิ่งไปนู่นแล้วอะล่อนิกล่อนิกล่อนิกล่อล่อครับเขาหายอนแล้วไม่เอาไม่มียอนไม่เอาไม่ไฟไม่ไฟไม่ไฟเลิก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 พอ ไม่เอาไม่เอา
ยังไม่ผลักออกเลยอ่ะ
ไม่ไฟไม่ไฟไม่ไฟยอนไม่อยู่ไม่เอา
นี่ยอนมาแล้วยอนกำลังมายอนกำลังมา
ยอนมาแล้วยอนกำลังมาแล้ว
ไม่มีเลือดแล้วไม่มีเลือดแล้ว
ชนะ
ยาวยอนมาแล้วเร็ว
คุ้ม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 
คุ้มคุ้มเหรอคุ้มเหรอ
ยาว
คอนเทนต์ต้องมาคอนเทนต์ต้องมา
คุยมาได้ มาได้ฮะ
ไอ้เหี้ย แล้วดูดิยอมมันยืนยิงฟรีเกิน ไม่ได้การละต้องเล่นด้วยเหลี่ยมแล้ว
โดนอยู่
อยากโดนแจ็คของแจ็คของเจมครับแพทหน้าขอเอาแบบ Superman ไถเพื่อนได้ไหมแต่กระทำมานะแต่ทำมันไม่ได้จริงๆเอาแบบจากใจเลยผมไป cover ยอนพี่ยอนพี่ยอนผมมาช่วยนะครับพี่ยอนพี่ยอนครับพี่ยอนมาพี่ยอนมาพี่ยอนมาเดี๋ยวผมพาไปตีฟ้าพี่ลง เฮ้ยนิกล่อมาได้ปะล่อมาได้ปะแบบ3-4 ตัวเดี๋ยวผมไถ ulti ให้ยอนเลย เฮ้ยโดดกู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 เดี๋ยวกูพาไปหายอนโดดกูดิโดดกูดิโดดกูดิ
นี่ล่างมาแล้วล่างมาแล้ว
โดดกูดิ
ตำรวจไอรอนมัสพร้อมแล้วเชียเอ้ย
โดดดิโดดดิ
พร้อมหนี ก่อนอะไอ้เหี้ยไม่อยู่แล้ว
โดดกูสิโดดกูเพื่อนโดดโดดโดดสิมันไม่โดดไอ้ที่ไปมึงไปหายอนดิเอาข้ามไปเลยเอาเลย
เออ
เออไม่ต้องช่วยไม่ช่วยไม่ต้องช่วยไม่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 ช่วยเออ
ดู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 
สู้สิถอยทำไม มึงกลับไปสู้เดี๋ยวนี้เลยนะมึงกลับไปสู้นะ
ไอ้เหี้ยข้างหลัง
อ่ะเอา
ขอโทษ
เหี้ยยอนยิงตายห่า
เออสู้เออนั่นแหละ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 สู้ได้สู้ได้สู้ได้เออเออเออ
เออเออ
お前はもう死んでいる。何？
เออไอ้โย อะไรเนี่ยไม่กูสาเสิร์ฟให้ขนาดนี้เอาใหม่คิริโตะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่คิริโตะเอาใหม่เดี๋ยวพาไปหายอนเออยอนอันนี้ยอนต้องแกล้งทำเป็นไม่เห็นนะต้องแกล้งทำเป็นไม่เห็นผมพิมพ์นะเฮ้ยนี่คิริโตะคิริโตะคิริโตะ อันตีดิ <laughs> ไปไหนอันตีมาดิอันตีมา อะไรวะเราดื้อจังวะ มันไม่ยอมอ่ะเพชรมันไม่ยอมอ่ะอ่ะมึงมานี่มา อ่ะ
มันจะตายอยู่นะ
ไปหายอนมึงไปหายอน
เอ้ยเอ้ยเอาดิโดดเออ
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอาไว้เอาไว้ ไม่คือไอ้คิริโตะคุณอะไม่ใช่เมย์ถ้าคุณขี่ผมอะแล้วผมพาไปโดนยอนมันจะโดนแรงมากมันยิ่งเยอะยิ่งแรงใช่ไหมเมื่อกี้ยอนไปโดนตัวเดียวเออเอาใหม่นี่หวังดีนะเนี่ย
เอาใหม่
ใครไม่โดน หรืออะไรมาอะไรมา
ไม่ใช่โดนกูตอนนี้อเล่น มึงไปโดนตอนยอนสิ ไม่ใช่โดนตอนนี้ คิดซะว่าผมเป็นแก๊ปนะครับคุณคิริโตะครับรออยู่นะครับท่านผู้โดยสารมาครับท่านผู้โดยสารตามมานะครับท่านผู้โดยสารครับเดี๋ยวเจร้าวแอร์ไลน์จะพาไปหายนะครับผมมาครับมาครับมาครับ ขี่มาขี่มาขี่กูสิ ขี่กู
เฮ้ยไม่โดด
ดู
เอาไว้
ย้อน
ดูดูเย็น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 ดู
เอาไว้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 
เอาเว้เว้
โอ้ยมันช้า
เว้เว้
เอาดิเอาดิ อ่ะเดี๋ยวกูช่วยดันกูช่วยดันอ่ะกูช่วยดันกูช่วยดัน
เอโยเว้ เยโยโฮ
มากูช่วยดันอ่ะไปแล้วไปแล้วไปดิตามไปดิตามไปดิตามไปดิ
อ๋อ
นี่กูช่วยมึงนะเนี่ย
ตาย
อะไรเนี่ยไม่ตามไปวะ กูอุตส่าห์ช่วยดันนะมึงอันนี้ผมดันแรงเกินป่ะนี่เดี๋ยวผมขายบล็อกเก็ตสเปียร์ออกนะผมขายดิ้งเอาใหม่อุตส่าห์ดันช่วยผมอุตส่าห์ดันช่วยแม่งอะไรวะนี่หวังดีนะเนี่ย
เออใจร้าว
คือมันต้องติ
มีคนแก้แค้นแล้วมีคนแก้แค้นแล้วนี่ไง
เฮ้ยเอาวะเอาวะเอาวะ เย้ เฮ้ยเพชรไม่ได้นะต้องแก้แค้นให้ยอมมาทำเพื่อนเรานิกเร็วไอ้เพชรเรา มาทำเพื่อนเราไม
บวกอยู่บ่วกอยู่บวกอยู่บวกอยู่ไหวไหวไหวบวกอยู่ไหวไหวบวกอยู่ บวกอยู่เอาเลยเอาเลยไหว
ไหนวะ
ไหว
ไหนวะ ไหนวะ ไอ้เหี้ยตาย ไม่มี damage อะไข่บล็อกเก็ตสเปียร์ทิ้งไปแล้วอะ เร็วๆผมไปฟูแพนด้าผมพาคุณเองครับมาแล้วครับ ตามมาครับ ตามมาเลยครับคุณคิริโตะครับ
ไอ้คนอื่นห้ามเกี่ยวคนอื่นอย่าเกี่ยวคนอื่นห้ามเกี่ยวไป
กูดันให้แล้วก็ไปสู้สิ เออ เออเออ
เออ เออ
เอาไอ้แลนโอ้ แลนเอ้ยเกมนี้อเลนมันจะฆ่ายอมไม่ได้จริงๆวะนายออกขี้เลยแบบแรงๆยอนยืนไม่ไหวหรอกเจ๊ถ้ายอนไม่ตายนี่ผมนอนไม่หลับจริงนะ เฮ้ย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 นิกดันเราซี่มานิกเดี๋ยวเราดันไปให้ยอน
อืม
ไอ้เหี้ยไก่จังวะเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
นี่ไงแบบนี้ไงแบบนี้ไง
เร็ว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 เฮ้ยเอาไว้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 
เว เว
เอ้ยดัน ดันไอ้ยาไอ้เลยไอ้บวย ไอ้บวยสมหน้าตายไปแล้วมึงอะ
นี่มานี่มานี่
ไม่ใช่ไม่ใช่คิริโตะมึงจะมาฆ่ากูไม่ได้มึงไปฆ่ายอน ไอ้เหี้ยเอาไอ้เหี้ยมันเอากูด้วยเนี่ยมันเอาผมตายด้วยนะ อ่ะเอาสิถ้ากูเป็นคนที่พามึงไปฆ่ายอนตลอดแล้วมึงจะฆ่ากูก็ดูสิมึงเป็นคนในคนอย่างนั้นไหม ไอ้เชี่ยแม่งเอาจริงว่ะ <laughs> กูอย่างชอบกูอย่างชอบนิกเพชรดูดิมันไม่สำนึกบุญคุณเลยดูมันดี
นะ
ผมเป็นคนแบบพามันไปฆ่าตลอดมันฆ่าผมได้ลงคอช่วยจริงๆมึงนี่มาช่วยจริงๆไอ้คิริโตะ พาเราไปจบเถอะมันงูพิษอะคิริโตะมันงูพิษอะ ไอ้งูพิษไม่ต้องพูด มึงบอกให้ต่อมึงโคตรงูพิษอะ ไอ้เชี่ยมันมาอ่ะ พอหยุดหยุดหยุด หยุดตีกูก่อน อ่ะนี่กูพิมพ์หยุดนะมึงยังใส่กูไม่หยุดอีกนะกูไอ้เชี่ยอะไรมึงเนี่ย อะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวจริงจังจริงจังนะจริงจังนะไม่ได้ละไอ้คิริโตะคนนี้แม่งไอ้เชี่ยมันเหลี่ยมเกินว่ะเอาจริงนะเอาจริงนะขอแบบไอ้คิริโตะขอเน้นๆเลยนะ คิริโตะมาแล้วไอ้งูพิษมาแล้ว
ไปขังสองเว้ย
เฮ้ยสวยเฮ้ยเราเลี้ยวตายเราเลี้ยวตาย
เพื่อนโดดแรงสั่นเลย
งูพิษเหรองูพิษเหรอคนเดียวมึงเป็นงูพิษนี่เวน บายงูพิษบายงูพิษ โดดมาถึงยอมมึงโดดกูอย่างเดียวเลยเย็ดแม่มึงไปถึงยออะไรชิบหาย มันงูพิษใส่เราขนาดนี้มันยังจะมีเหตุผลอีกนะ <laughs> มึงยังชอบ โคตรงูพิษแม่งงูพิษเกิน เป็นคนพาเขาไปฆ่ายอนแท้ๆตอนนี้กลับมาให้ยอนมาฆ่าคิริโตะดูมันทำกับผมดิดูมันทำกับผมดิ คะแนนไม่ถึง2หลักคนเดียว